ตำบักหุ่งใส่พร้อม
เสียงและคลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพและเสียงที่ไม่เหมาะสมกับเยาวชนเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรให้ผู้ใหญ่แนะนำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นจ้ะ
ตำบักหุ่งอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ตำยั่วๆให้มันน้ำมันออกกันพี่น้องสวัสดีค่ะ ยี่สิบสามนักชิมวันนี้นะคะ เราก็จะมาชิมส้มตำนะคะ แล้วก็นี่เลยทุกคน แหนม หมูปิ้ง มันมีเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอย่างหูจักบ่เศรษฐกิจมันย่ำแย่กันต้องกินประหยัดกันแน่ละค่ะพี่น้อง อ่ะ ตำบักหุ่งพี่น้อง ซ้อย อืม อืม แซ่บ ตำบักหุ่งนี่ตำมือได้ก็แซ่บมือนั้นหามเลยพี่อายุสี่สิบห้า อืม น้ำ ข้าวเหนียวนี่พิษพลาดเลยนี่ มีฮาลองคนมากินกล้วยไม้โอนสองโอนยี่สิบ ต้นนี้ซื้อมาสองร้อยห้าสิบเลยต้นนี้ แอบครูมาดู ยังมาท่านเลิกเรียนหมอบ่ายสามเลยเลย มาเด้อมาเด้อ มีผัวยัง ผัวเคยมี ตอนนี้บ่มีแล้วจ้า ก็ นี่แหนม แหนมพริกเค็ม แหนมนี่สมพอดีแซ่บไหม สมอำลำพอดีเลย สมหน่อยๆนะ กินพริกให้ดู เอากิน <laughs> เมื่อยังกี่ข้านตัด กี่ข้านตัดคลิป <laughs> หิวเลยมั้ยมาเลย อืม ทุกคน ให้เบิ่งกับหูอีกรอบ เดี๋ยวสิบอกด้วยว่าใส่ปลาร้ายัง เดือนหน้าเดือนหน้าจังสิบอก ยี่ห้อปลาร้าเขาได้เด้อจ้า ปลาร้าเขาได้เด้อตำบักหุ่งคู่มือ จ้างรีวิวเนี่ยแหละว่ามันเอามาให้ขาย หักเปอร์เซ็นต์บอกเด้อ <laughs> เอาบักพริกมา สีตาว่าซั่นโอ้ยมึงก็ได้เนาะ รักกูมากเลยนะเนี่ย แสบแสบแสบอีดี รักมากเลยดูออก รักกูจังเลยแต่ละคน คลิปถือปิดกันทุกคน คลิปยี่สิบสามถือปิดกันมาสองสามมือ ก็เลยแก้ไขได้แล้วมื้อนี้แก้ไขแล้ว บ่ไหวเลย อ่ะ อืม หมูปิ้ง หมูปิ้งลูก ลูกกินเหลือ ลูกบ่ค่อยมักกินหมูปิ้งไหม มันมันใหญ่แล้วเนาะมันเลยบ่กิน แต่กี้มันน้อยมันกินอยู่ สวัสดีครับ ผู้เบิก สวัสดีครับผู้เบิกคนรูปหล่อ ให้จังไหนจังสิเห็น เห็นบ่เนี่ย เผ็ดเผ็ดเผ็ด เผ็ดแต่แซ่บ กินกินผักให้ดูหน่อย มีแต่หมักแตงเด้อมันเนี่ย กินไม่เสียบ อันนี้โอนสิบบาท โอนหน่อยโพด มัวเล่าใจวะ อืม ตำบักหุ่ง เส้นมันสีแลบๆหน่อยไหม เฮ้ยสีมันคือบ่อันนี้วะเออได้แล้วบัดนี้นี่นี่สีแถบมันเลยนี่ อันนี้สีแถบมันเลยทุกคนอืม โอ้ย แหนมเข้าไปเฮ้ย พี่ คักวะ คัก ตำบักหุ่งใส่พร้อม อืมจงไว้ให้บักทั้งหลังมา อันนี้มาพริกเน่าเลยเนี่ย เดี๋ยวมันมารอบหลังมันจะว่ากินพริกให้ดูหน่อย เอาไว้กินให้มันเบิ่ง กินให้เด็กมันดู เฮ้ย กินกินกิน อย่าพูดลำทำเพลงกินสู้ปะเนี่ย อืม บักพริกพร้อม อืม ข้าวเหนียวใส่ป่ะ อืม แหนมจ้า อืม หมูปิ้งชื่อเข้าไป อืม โอ้ย เพียงพอแล้วชีวิตนี่เพียงพอแล้ว มีกินก็พอแล้ว ไม่ต้องการหยังมากไปกว่านี้แล้ว แค่อยากกินหยังได้กิน <laughs> อยากได้เลยค่ะ ไม่หยัง อ่านบ่อ่านบ่ออกไหม พี่กินพริกสดพริกเป็ดพี่เป็ดไหมเพิ่นมานะ ใจเย็นๆลูกใจเย็นค่อยๆพิมพ์ค่อยๆพิมพ์นะลูกเด้อ จริงแม่อืมแซ่บแม่นอีหลีไม่กิน เพราะกินก็บ่ได้กินเลือดซึมาหลาดอกฉันน่ะ ตำบักหุ่ง หมูปิ้ง สำนั่นน่ะพี่น้อง อืม ตำบักหุ่งไข่ต้ม รู้แต่แล้ว มา แต่อันสิบอกว่าลุงมาหรือว่า ลุงสู้สู้ลุงอยู่ยาวอันเศร้าเว้าสูเศร้าเว้าสิบ่มีกินแล้ว อืม รักยี่สิบสามขอบคุณค่ะ กินซุปหน่อไม้เนี่ยเออเอออืม เดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่ง จังได้ระบายออก <laughs> กิน อืม ใส่มือแบบ อ่านอยู่อ่านอยู่ บ่ว่าย่านนะ ยืมทานมาตักเลย <laughs> เป็นหยังจึงว่าให้หัวยามกิน แซ่บมื้อนี้แซ่บ แซ่บซุมื้อล่ะตำหุ่งคือ เคล็ดลับความอร่อยของตำบักหุ่งอยู่ที่ มะละกอทุกคนยี่สามบอกเลยอยู่ที่หมากหุ่ง อืม และก็มีดที่ฝาน <laughs> เส้นมันต้องเป็นแลบๆสิฉันมักแบบนี้ละกัน <coughs> ลอง อืม ครับ ข้อหน้าแจข้อหน้าแจว่าซั่นข้อหน้าจอให้แน่ขออันจักสองหมื่นห้าพันหัวใจนะ ขอคนละร้อยแชร์นะ ขอร้อยเนี่ยสักกินกินแล้วเด้อ อืม เยอะ มาว่า <coughs> อืม อืม มักอัน <coughs> มักพริกนี่ ยี่สิบสามเอาไปขัวก่อนจะมาตำ อืม อยู่อำเภอเมืองจ้ะ แซ่บบ่แม่แซ่บ อืมแซ่บมากค่ะ ตำแบบไหนอ่ะ ตำแบบไหน ตำคือตำกล้วยนี่บ่ ทุกคนยี่สิบสามไปเก็บผักแป๊บนึงเด้อ เก็บผักอีเดือแป๊บนึงบ่ เก็บผักก่อนซูกินกับตำบักหุ่ง ว้า ตกลงเอา ปีสดแมันบ่สิลองเด้อแม่สิลองเด้ออีหล่าเด้อ นี่เห็นบ่ผักชะพูกินกับตำบักหุ่งโอ้ยสุดยอดแล้วทุกคน ห่อพร้อม แต่ว่าอยากเข้มจักหน่อยมื้อนี้เว้าแล้วก็ได้ใส่ปลาร้าหลายโพดมันเลยเข้ม ใส่น้ำปลาหลาย คำแรกเด็ดใจคำต่อไปเจ็บคอ ติดคอคำแรกติดใจคำต่อไปติดคออ๋อกินบักละ อืมอืม ผักอีเลิศ สามเคกินบักนาว สอนให้ดูนะ น้ำบักนาวบ่ สี่สิบห้าอีด่าสี่สิบห้า อายุสี่สิบห้าแล้วลูก เฒ่าแล้ว อยากจะบอกลุงปูว่าหน้าไม่ได้สวยเหมือนในกล้องนะลุงปูนะ หน้าสดขี้เหร่นะลุงปูไหวไหม หน้าจริงไม่ได้งามแต่ว่าถ้าลุงปูเอาเงินให้ก็สิไปเฮ็ดศัลยกรรมให้มันคือนี่เลย ให้มันคือแอปเลยโอเคบอ เออลุงปูต้องโอนตังมาให้ก่อนก่อนที่จะได้เจอกัน หนูจะได้หนูจะได้แบบว่าเอาไปทำศัลยกรรม ผู้ใดมักยี่สิบสามส่งเงินมาให้เฮ็ดศัลยกรรมก่อน สิไปโบท็อกหน้าก่อนนี่อย่างนั้นสิบอดอกบอดอก ฉันเป็นคนผิวดำซื่อๆความจริงฉันก็งามอยู่นี่ล่ะ ย่องอย่าคองกับเป็ด สวัสดีครับสวัสดีครับ เพิ่งคิดสูตรเมื่อวาน ก็บอกโบราณแล้วนั่น สูตร ก็บอกโบราณแล้ว ตำกล้วยนะอาจารย์เออเดี๋ยวสิกินให้อยุตำกล้วยโอเคได้ได้ได้ มันเลี่ยงคิ้วได้สู พวกเธอต้องมาบอกฉันแต่ละมือเด้อมืออื่นมันเป็นอันนั้นมืออื่นเป็นกะเพราตับ กะเพราตับพริกเค็มมืออื่นอ่ะกิน อืม แฮบแฮบแฮบ แฮบ มันแบบมันหลายก็แสบมันเลยแหบเลยแบบแหบ อืม ผักอีเลิศกับตำบักหุ่งนี่ อืม มันเข้ากันได้ดีผักอีเลิศกับตำบักหุ่งซู มันแบบมันของคู่กันเลย มันเกินคำบรรยายมันเกินคำว่าแซ่บ มันแบบเดี๋ยวสิซิมให้เบิ่ง อืม มันแหบ มันแหบมันหลายก็แซ่บนะมะ มันแหบเลยแบบว่า น้ำมะฮุ่งอย่างมันนัวยำพร้อมกันกับใบใบชะพูพร้อม ใบชะพูออกหึ่นๆจังอืม เลสเปกเลสเปกเลย เลสเปกเลย ไม่เหมือนสี่สิบห้า ปากแดงแล้วนะมันเออมันเผ็ด <laughs> มันเผ็ดมันเผ็ด มันบ่ขิวติยายมันมันกับขิวอยู่น่ะมันเป็น อย่าห้องว่าขิวมันเป็นกลิ่น มันเป็นกลิ่นของผักอีเลิศลูกอย่าไปห้องเขาว่าขิวมันสิน้อยใจ กลิ่นของผักอีเลิศ มันสิหอมหอม <laughs> เจ้าปีสามเป็นคนนั่น เป็นคนมักอันมักผักอีเลิศอยู่แล้ว ใส่หอยใส่แกงอ้อมหอยใส่อ้อมอันนั้นอ้อมโอ้ย สูแซ่บ แหบมันแหบ อะไรวะทำ มันแหบมันแหบ เมนูอะไร ตำมะฮุ่งลูก ตำมะฮุ่งห่อใบชะพู แหบขนาดเลย มันเกินคำว่าแซ่บไปแล้ว มันเกินคำว่าอร่อยไปมาก คือแซ่บนี่ก็คือแซ่บมันบ่แต่นี่มันเกินคำว่าแซ่บไป ไกลมาก จนออกเป็นแหบ คิดเบื้องแล้วกันหอหีบกับฮอนกฮูกน่ะมันก็ละอันมันซ่อโซ่จากซ่อโซ่ที่ว่าแซ่บแล้วมันบ่ ลากยาวมาจนฮอนกฮูกเลยนะสูแซ่บแบบนั้นเลยแซ่บแบบนั้นเลยแหบเลยอ่ะ แซ่บ คิดแล้ว ชีวิตนี้พลีแล้ว มันแหบสู ก็ใบบักย่อมเด้ออีกอันหนึ่งเด้อ ใบบักย่อมต่ำบักฮุงเด้อโอ้ยอันนี้ก็ สวรรค์บ้านหน้าเลย สวรรค์บ้านหน้าเลยใบบักย่อมสุไปลองมึงเด้อ ลองเธอต้องได้ลองชีวิตนี้ต้องลองนะลูกนะเออมันต้องลองเด้อลูก บักนาวมันบ่ผู้ใดว่าอันขอบักนาวอย่างเงี้ย สิกินให้ เป็นตาแซ่บแท้มันเกินคำว่าแซ่บไปหลายมากเลยพานิดา มันเกินคำว่าแซ่บไปหลายมาก จนว่าแหบแล้วอ่ะ มันแหบเลยนะแม่ มันเกินเยอะมากมันเกินมาเยอะมาก มันเกินคำว่าแซ่บมาหลายค่ะ จนว่าแหบ ผักชะพูกับตำบักหุ่ง อืม อืม มันสีนัวในปากเลย ปลาแดกที่ฉันใส่นี่ก็แซ่บ อืม มีกินผักอีเลิศผสมบัดนี้โอ้ย แหบ แหบ เกิน เกินคำว่าแซ่บไปหลายขนาด แหบ อืม ตำนานเมี่ยงใบ บักยม คาสุอืมตะไคร่เนาะหัวตะไคร่เนาะ ตำหัวตะไคร่บัดนี้กินกับใบบักยมโอ้ย สงสัยฉันสิเป็นเม่นว่ะ อยากอันนั้นอยากอันนี้ อืม ตำบักหุ่งเข้มแล้วใส่น้ำปลาหลายโพด ฉันใส่แต่ปลาแดกสิพอดีเลย นี่จงไว้กินมื้ออื่นได้ นี่จงไว้กินไหมลูกบ่กินนะนี่ แหนมกับอันนี้เขาบ่กิน เล็กหน่อย แต่ว่าเรากินให้หมดเลยก็ได้นะ แฮบจ้าแม่แล้วอีด่าแฮบ แฮบ เป็นตาแฮบแฮบอีหลี คือคำว่าแฮบเนี่ยมันเลยคำว่าแซ่บมาหลายคักสู ต้องลองแล้วเว้ามากขนาดนี้ต้องลองแล้วตอนนี้ อืม ลูกบอก ลูกชายคนโตอายุสิบหกปี ลูกชายคนน้อย อายุสิบสามน้องโย โยอะไรวะเนี่ย โยคนละโยป่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ องค์หญิงนี่จ้ะ ใช่น้องโยคนที่ คนที่ตอนนั้นน้ำท่วมหรือเปล่า ใช่ไหม ใช่น้องโยที่บอกว่าอกหักแล้วเข้ามาบอกพี่หรือเปล่า น่ารักครับ ขอบคุณครับ ใช่ค่ะ โอ้ย ไม่เจอกันตั้งนาน หรือว่าเธอมาแต่ฉันไม่รู้วะ คิริน สวัสดีค่ะ น่าอร่อยแม่ เปลี่ยนเวลากิน เจบิว แม่ลนไม่แม่ทนไม่ไหว แม่หิวมาก จะรอสิบแปดนาฬิกากูตายแน่ๆ <laughs> ก็เลย ก็เลยหิวตอนทุกคนเอาเป็นว่ากดกระดิ่งไว้แล้วกัน เพราะว่ายี่สิบสามอาจจะไลฟ์ไม่เป็นเวลา เพราะว่าหิวตอนไหนก็จะไลฟ์ตอนนั้น โอเคไหมทุกคน ได้ไหม ดีใจยังยังโอ้ยจำได้สิโย เราดูแลใจกันมาตลอดโย เราเราจำได้ เราจำได้ จำได้ลูกจำได้ เป็นไงตอนนี้เป็นไงมีผัวใหม่หรือยัง <laughs> คนมาหากูเนี่ยบ่อกหักกับบ้า มีอยู่สองอย่าง อ้อมาแล้วสวัสดีค่ะ อ้อ อ้อเป็นไงมั่งอ่ะ ผมดู ติ๊กต็อก พี่ขอบคุณค่ะ แชร์ให้ด้วยนะ น้องเมย์อยากกิน มา เมย์มา ตำหุ่งมือนี้แซ่บดี อ้อมันไอ้นี่ยังเลิกปิดกั้นยัง พี่รู้สึกว่าพี่แชร์ให้อ้อด้วยนะ ไม่แน่ใจว่าแชร์ป่ะ ต้องไปดูในเพจว่าแชร์ลงเพจไง งอกเจ้าหายไปใส่ มีคือเก่าล่ะ แต่ว่ามันมันแอบอยู่ ไม่ดีขึ้นเลย หนูได้พิมพ์คำว่าไอ้นี่ด้วยป่ะ หนูได้พิมพ์คำว่าพวก YouTube อะไรลงไปไหม ถ้าพิมพ์คำว่าพวกนี้ลงไปให้ให้ไปเอาออก แม้แต่ใส่ ไอ ดี ไลน์มันยังปิดกั้นเลย ยังไม่มีค่ะ อยู่ไปโสดเออโสดไปก่อนโสดไปก่อนโสดไปก่อนลูก ขอหาหน้าที่ครับ ขอให้หยัง ขอไปเห็นหยังหาหน้าที่ ว่าจะหยุดลงคลิปสักสองสามวัน หยุดได้บ่ ใจขาดตายพอดีกูว่า ขอบคุณค่ะน้องอ้อขอบคุณค่ะ อ้อไม่ต้องสนใจ ลงไปเลย เพราะว่าบางคนที่เขาดูคลิปเราที่เป็นกระแส เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังนะ คลิปเราที่เป็นมันเป็นกระแสใช่ไหม หนู หนูลงทุกวันน่ะ สมมุติว่าเขาเห็นคลิปเราที่ที่มันมีกระแสแล้วมันจะไปเรื่อยๆของมันน่ะ คลิปนั้นน่ะ คนเขาก็จะกดเข้ามาดูที่โปรไฟล์เรา กดเข้ามาดูในช่องเราแล้วก็เห็น เขาก็จะมีคลิปปัจจุบันน่ะ เขาก็จะรู้ว่าเรามีตัวตน เขาจะรู้ว่าเราลงคลิปทุกวัน เข้าใจปะ ว่ายังว่าอย่างนั้นแหละเออลงไปเลยคือได้น้อยได้มากก็ช่างมันไม่เป็นไรสมมุติว่าวิวมันไม่ขึ้นจริงๆหนูก็แค่ใส่กุญแจแล้วก็ลงใหม่ใส่กุญแจแล้วก็ลงใหม่หรือไม่หนูก็ใส่สองลงสองคลิปพร้อมกัน แบบนี้ก็ได้ คลิปเดียวกันลงพร้อมกันไปเลย อ่าห่างกันสักยี่สิบนาทีอย่างนี้ก็ได้หรือสามสิบนาที แต่แต่แต่บางทีมันก็ไม่ได้ผลบางทีมันก็ได้ผลนะสิ่งที่แม่บอกอ่ะคือแม่ก็ลองอ่ะแม่ก็ลองผิดลองถูกอ่ะทุกคนอ๋อจ้าเอออยากกินจังเลยมามามา พี่อายุเท่าไหร่คะ สี่สิบห้าแล้วลูก แวะมากดใจขอบคุณค่ะสวัสดีครับพี่พิมพ์ พี่นาคำไหไม่ใช่ค่ะลูกมึงมาผิดช่องแล้วหน้าคำไหใส่อันคิวสิโกงบางสิเดี๋ยวนี้ มึงเบิ่งแน่มึงเบิ่งคิวแน่ เตะดิ้งหน่อยซะบ้าวะ <laughs> หยอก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  คอนเทนต์คอนเทนต์ ขอบคุณค่ะน้องอ้อ เอาซองอันเอาซองตักค่ะพระสัน <laughs> ได้ค่ะ สู้กูก็อยากเฮ็ดพ่อตายแล้วบ่ท่านพิมพ์ริไพ่ดอก คือพี่ยี่สามอ่ะ <coughs> แต่พี่ยี่สามมีขนมนะ แต่มันเฮ็ดบ่ได้อีกคือเอา หิวตามเลยมามาออกมาเข้มเข้มเศร้ากินแล้วมันมันเข้มโพด มันอันนั้น สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะติ๊งติ๊ง ปิดคลิปปิดคลิป <laughs> ปิดคลิป <laughs> ปิดคลิป ไลฟ์สดต่อแต่ว่าปิดคลิปก่อนนะนะ <laughs> ตอนเย็นนี้ต้องตำกินแล้วนะเออตำหมักฮุงนี่เด้อพี่สามสิบอกไปซื้อหมักฮุงที่มันเป็นสำหรับตำโดยเฉพาะ มันจะเป็นมะเขาห้องหมักฮุงอย่างวะแขกดำบ่หรือดหรือดับเนินอีหยังสักอย่างอ่ะที่เป็นสำหรับตำเสร็จแล้วก็ซับแหลบๆพี่สามมาเค็ดมาเค็ดเส้นแหลบๆไหม เนี่ย แซ่บคือเก่าสู กินต่อ ว่ามันสิบ่แซ่บแล้ว มันมันเข้มจักหน่อยอยู่มันอยากเข้มหลายเติบละ อืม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  ดำเนินโอเค มาแต่โรงเรียนแล้วครับ เหนื่อยไหมครับ พี่สามหนูกินตำแตง พริกปลาร้านัวๆกับไก่อืมข้าวเหนียวเด้ข้าวเหนียว น้องเอิญขอบคุณที่ติดตามค่ะ น้ำลายแตกเอ้าผู้ใดมาแต่โรงเรียนใหม่ๆเอาหนึ่ง ป้อนแหนมห่อนๆ ไปอาบน้ำ น้ำลายไหลตาม น้ำลายไหลตามนี่ค่ะอยู่ น้ำลายแตกอยู่นะกูเลย มันมินเมย์ความหมายมันมินเมย์น้ำแตก สิบแปดบอกโทษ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 น้องๆหนูๆเบิ้งหลาย <laughs> สบายจ้า สบายวะอาบน้ำอาบในเด้อผู้ใดกลับมาแต่โรงเรียนใหม่ๆหั่นน่ะ อาบน้ำแปรงฟันบ้วนปากให้เรียบร้อยเปลี่ยนเสื้อผ้าหอมๆมานั่งเบิ่งไลฟ์สดบัดนี้ หืม บ่ได้ไปโรงเรียนเป็นหยังคือบ่ไป ไลฟ์ทั้งวัน เห็นพี่มึงหายไปใส่มากกูคือบ่เห็นเอากุหลาบมาให้กูเลย กูไล่มันมือนี่เอาดอกกุหลาบมาให้กูเลย เจ้ากระดาษ คนอย่างอ่ะ <coughs> คนดอน ขอบคุณค่ะ ไล่มันมือ น่าสงสารเดี๋ยวก็ไล่ หายไปใส่มาเอ็มพีฉันคือบ่เห็นเธอ กินข้าวยังไงเนี่ยแก มันเหมิดแล้วกูอยากเข้มพร้อมตอนนี้ฮัน มันเข้ม ใหญ่ได้สักทีอะมึง มันเข้ม ย่า กินข้าวน้ำได้จ้า บ้าไปชะนี่เล่น TikTok อยู่ปะค่ะ เล่น TikTok ไหม รู้จักองค์หญิงยี่สิบสามไหมคะ ไปสนีย์